สวัสดีทุกคนครับ อยู่กับผม MarkBreaker เกมเมอร์กับเกม Seven Knights 2 นะครับ ในช่วงของการพรีวิวตัวละครที่เตรียมอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟ Global วันนี้นะครับ ผมก็ได้หยิบเอา โนโฮ นะครับ มาพรีวิวให้ทุกคนได้ดูกันครับ อย่างที่หลายๆคนทราบกันดีนะครับว่าก่อนหน้าที่ โนโฮ จะเข้ามาเนี่ยก็จะมีตัวละครประเภทโจมตีพิสัยไกลเนี่ยเข้ามาหลายตัวมากๆเลยทีเดียวครับ ไม่ว่าจะเป็นแคลร์คริสหรือว่าจูจูนะครับ แต่ว่าตัวละครเหล่านั้นก็จะโดดเด่นไปที่เรื่องของการสร้างความเสียหายเป็นวงกว้าง หรือไม่ก็เน้นปั่นป่วนศัตรูนั่นเอง แต่ว่าโนโฮนั้นก็จะแตกต่างออกไปครับ เพราะว่าจะเน้นสร้างความเสียหายให้กับเป้าหมายแบบเดี่ยว แต่ว่าในส่วนของ damage เนี่ยจะรุนแรงมากน้อยแค่ไหน สามารถที่จะเอาไปเทียบหรือว่าใช้งานแทนโคเซตในระดับกรอบแดงบวกได้หรือไม่ เรามาหาคำตอบไปพร้อมๆกันได้ในคลิปนี้เลยครับ สนับสนุนคลิปวิดีโอนี้โดยร้าน จูปิโกช็อป รับเติมเกม Seven Knights 2 ในราคาที่ถูกกว่าเติมเอง สนใจแพ็คไหนสามารถติดต่อแอดมินเพื่อให้กดแพ็คที่ต้องการให้ได้เลย สนใจติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือว่าใช้บริการได้ทั้ง สอง ช่องทาง ทั้ง Facebook Fanpage จูปิโกช็อป และ Official Line at แอท จูปิโก นะครับ สำหรับโนโฮนั้นเป็นตัวละครประเภทโจมตีพิสัยไกลที่เน้นสร้างความเสียหายให้กับเป้าหมายแบบเดี่ยวครับ ซึ่งลักษณะการใช้งานเนี่ยก็จะแตกต่างจากตัวละครที่ผ่านมาพอสมควรเลยครับ เนื่องจากว่าโนโฮนั้นจะมีสกิลที่ใช้ในการโจมตีศัตรูเนี่ยเพียงแค่สกิลเดียวเท่านั้น นั่นก็คือ Ultimate Skill ครับ แต่ในส่วนของสกิลอื่นๆเนี่ยก็จะเป็นสกิลที่เสริมความสามารถให้กับการโจมตีปกติทั้งสิ้นเลย แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะเอาไปเป็น sub damage ประจำทีมได้นะครับ เพราะว่า buff ต่างๆเหล่านั้นน่ะก็จะทำการเพิ่มให้กับตัวโนโฮเท่านั้น ไม่ได้ทำการเพิ่มให้กับตัวละครอื่นๆที่อยู่ในทีมสักเท่าไหร่นะครับ ฟังมาจนถึงตรงนี้เนี่ยอาจจะรู้สึกงงๆกันสักหน่อยใช่ไหมล่ะครับ ถ้าอย่างนั้นนะครับเราก็ไปทำความรู้จักกับโนโฮเพื่อที่จะได้เข้าใจลักษณะการใช้งานของโนโฮให้มากยิ่งขึ้น ด้วยการมาเริ่มต้นกันที่ Ultimate Skill กันก่อนเลยดีกว่าครับ โดยหลังจากที่เราทำการกดใช้งาน Ultimate Skill นี้แล้วนะครับ โนโฮเนี่ยก็จะทำการอัญเชิญอสุรกายออกมา เพื่อทำการสร้างความเสียหายให้กับเป้าหมายแบบเดี่ยวนะครับ ซึ่งการสร้างความเสียหายนี้ก็ยังจะเป็นการสร้างความเสียหายแบบไม่สนเกราะเป็นจำนวน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีกด้วยครับ มาต่อกันที่ Active Skill แรกของ โนโฮ นะครับ โดยหลังจากที่เราทำการกดใช้งาน Active Skill นี้แล้ว อัตรา Critical และความเสียหาย Critical ของ โนโฮ เนี่ยก็จะถูกเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ เป็นระยะเวลาถึง สิบห้า วินาทีด้วยกัน ซึ่งอัตรา Critical รวมไปถึงความเสียหาย Critical นี้นะครับ ก็จะเพิ่มได้มากยิ่งขึ้นอีก ตามเลเวลของสกิลครับ Active Skill ต่อมาครับ หลังจากที่เราทำการกดใช้งานแล้ว โนโฮ เนี่ยก็จะสามารถสร้างความเสียหายให้กับศัตรูเนี่ยได้รุนแรงมากยิ่งขึ้นครับ เป็นระยะเวลาถึง สิบห้า วินาทีด้วยกัน ซึ่งความเสียหายนี้นะครับก็ยังสามารถที่จะรุนแรงได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นไปอีกตามเลเวลของสกิลครับ ในส่วนของ Active Skill ที่ สาม ก็จะยังคงเป็นสกิล buff อยู่นะครับ โดยหลังจากที่เราทำการกดใช้งาน Active Skill นี้แล้วเนี่ย ก็จะทำการเพิ่มพลังโจมตีให้กับ โนโฮ เป็นระยะเวลา สิบห้า วินาทีด้วยกัน และแน่นอนครับว่าพลังโจมตีนี้เนี่ยก็ยังสามารถที่จะเพิ่มขึ้นไปได้อีกนะครับ ตามเลเวลของสกิลนั่นเองครับ และสำหรับสกิลสุดท้ายนะครับ เป็น Passive Skill ที่มีความสามารถในการที่จะทำให้ตัวละครทั้งหมดที่อยู่ในทีมนั้น มีโอกาสในการที่จะต้านทานสถานะไฟฟ้าช็อตเนี่ยได้เพิ่มมากยิ่งขึ้น อีกทั้งนะครับก็ยังจะทำให้โนโฮเนี่ยมีโอกาสที่จะโจมตีต่อเนื่องได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นอีกด้วยครับ เอาละครับ หลังจากที่เราเนี่ยได้ทำความรู้จักกับความสามารถทั้งหมดของโนโฮไปกันแล้วนะครับ เรามาดูภาพรวมกันครับ อย่างแรกเลยเนี่ยก็คือโนโฮนั้นเป็นตัวละครที่เน้นสร้างความเสียหายด้วยการโจมตีแบบปกติครับ ดังนั้นนะครับสกิลต่างๆทั้งหมดเนี่ยก็จะเน้นไปที่เรื่องของการทำให้การโจมตีปกติของโนโฮนั้นรุนแรงได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ยกเว้นตัว Ultimate Skill นะครับที่จะเป็นสกิลโจมตีเพียงสกิลเดียวเลย ซึ่งก็เป็นสกิลที่บอกได้เลยครับว่าสามารถที่จะสร้างความเสียหายได้รุนแรงมากๆนะครับ และเราเนี่ยก็ยังสามารถที่จะดึง damage ของตัว Ultimate Skill นี้นะครับให้รุนแรงได้มากยิ่งขึ้นอีก หากเรานะครับทำการกดใช้งาน Ultimate Skill นี้ในขณะที่โนโฮนั้นมี buff จากทั้ง สาม สกิลอยู่นั่นเองครับ ทีนี้นะครับหลายๆคนเนี่ยก็คงจะสงสัยกันใช่ไหมล่ะครับว่าแล้วแบบนี้เนี่ยโนโฮจะเหมาะกับการเอาไปใช้งานในด้านไหนนะครับก็จะเน้นไปที่เรื่องของการล่าบอสเป็นหลักเลยครับเพราะว่าโนโฮนั้นก็จะเน้นทำ damage ให้กับเป้าหมายแบบเดี่ยวและก็จะโดดเด่นมากๆนะครับในการเอาไปใช้ในการลง raid guild บอสมังกรฟ้าครับเพราะว่ามีความสามารถในการที่จะหยุดสกิลของบอสตัวนี้ได้นั่นเองหรือสำหรับใครนะครับที่อาจจะยังไม่มีเฮนรี่กรอบฟ้าก็ยังสามารถที่จะเอาไปใช้ในการต้านทานสถานะไฟฟ้าช็อตหรือว่าจะเอาไปใช้สู้กับทริสตันเนี่ยก็สามารถที่จะทำได้ด้วยเช่นเดียวกันเพราะนอกจากจะสามารถต้านทานสถานะไฟฟ้าช็อตได้เหมือนกับเฮนรี่แล้วในส่วนของการทำ damage เนี่ยก็เรียกได้ว่าดีกว่าเฮนรี่พอสมควรครับ มาดูในส่วนของข้อเสียกันบ้างนะครับ เรื่องแรกเลยเนี่ยถึงแม้ว่าโนโฮจะมี buff มากมายนะครับที่ทำให้การโจมตีของตัวเองเนี่ยรุนแรงได้เพิ่มมากยิ่งขึ้น แต่ก็ยังมี buff บางอย่างที่หายไปครับ อย่างเช่น buff เพิ่มความเร็วโจมตี ซึ่งผมมองว่าเป็นส่วนที่สำคัญมากๆนะครับหากโนโฮจะเน้นทำ damage ด้วยการโจมตีแบบปกติ เพราะว่าในตอนนี้นะครับการโจมตีปกติของโนโฮนั้นรุนแรงเป็นอย่างมากก็จริง แต่ว่าก็ค่อนข้างที่จะช้าพอสมควรเลยทีเดียว ดังนั้นนะครับหากเราจะเอาโนโฮไปใช้งานจริงจังก็ควรที่จะต้องจับคู่กับตัวละครที่มีความสามารถในการเพิ่มความเร็วในการโจมตี หรือว่าจะหาไอเทมที่มีความสามารถในการเพิ่มความเร็วโจมตีมาใช้เนี่ยก็ได้ด้วยเช่นเดียวกัน เรื่องต่อมานะครับถึงแม้ว่า buff ต่างๆของโนโฮนั้นจะมีระยะเวลาที่นานถึง สิบห้า วินาทีนะครับแต่ว่า cooldown skill ต่างๆนั้นก็ค่อนข้างนานพอสมควรครับเรียกได้ว่า สามสิบ กว่าวินาทีขึ้นไปเนี่ยแทบทุก skill เลยทีเดียวทำให้ก็จะมีช่วงที่โนโฮเนี่ยไม่มี buff นะครับจึงจำเป็นที่จะต้องแก้ปัญหาด้วยการหาตัวละครที่มีความสามารถในการเร่ง cooldown หรือหาไอเทมนะครับที่มีความสามารถในการเร่ง cooldown skill มาใช้ เพื่อให้ buff ต่างๆเนี่ยสามารถที่จะใช้งานได้อย่างต่อเนื่องนั่นเอง ซึ่งฟังมาจนถึงตรงนี้นะครับหลายๆคนก็คงจะสงสัยว่าแล้วแบบนี้เนี่ยโนโฮเนี่ยควรจะต้องหาไอเทมอะไรมาใส่ดี การเพิ่มความเร็วโจมตีเนี่ยก็สำคัญ การลด cooldown skill ก็สำคัญ หรือว่าการเพิ่มเลเวลของ skill เพื่อให้ buff ต่างๆนั้นส่งผลได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นก็สำคัญไม่แพ้กันนะครับโนโฮเนี่ยจึงถือได้ว่าเป็นตัวละครที่หาไอเทมมาสวมใส่ให้ได้ค่อนข้างที่จะยากพอสมควรครับ ทีนี้นะครับเราจะลองเอาโนโฮเนี่ยมาเปรียบเทียบกับตัวละครประเภทโจมตีพิสัยไกลที่มีลักษณะการใช้งานใกล้เคียงกันดูบ้างนะครับ เริ่มต้นกันที่โคเซตครับตัวละครระดับกรอบแดงบวกที่หลายๆคนเนี่ยยกให้เป็นตัวละครที่สามารถสร้างความเสียหายให้กับบอสได้แรงที่สุดในตอนนี้ และแน่นอนแหละครับว่าก็จะยังคงแรงกว่าโนโฮพอสมควรด้วย โดยเฉพาะการสร้างความเสียหายด้วย Ultimate Skill นะครับที่ถึงแม้ว่าโคเซตเนี่ยจะไม่ได้มี buff เพิ่ม damage แต่หากศัตรูติดสัญลักษณ์เป้าสังหารแล้วนะครับก็จะยิ่งได้รับความเสียหายเนี่ยเพิ่มมากยิ่งขึ้น อีกทั้งนะครับตัวโคเซตเองเนี่ยก็ยังสามารถที่จะตัดเลือดนะครับซึ่งโนโฮเนี่ยก็จะไม่มีความสามารถในส่วนของตรงนี้ แต่ว่าสิ่งที่โนโฮทำได้ดีกว่านะครับก็คือในขณะที่โนโฮได้รับ buff ต่างๆ จนครบทั้ง สาม buff แล้วนะครับโนโฮเนี่ยก็สามารถที่จะสร้างความเสียหายได้รุนแรงเทียบเท่ากับโคเซตเลยทีเดียว แล้วก็อย่าลืมนะครับว่าโนโฮนั้นเน้นการโจมตีแบบปกติ จึงไม่ต้องรอ cooldown skill โจมตีแบบโคเซตนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับถ้าโนโฮไม่มี buff เนี่ย damage ต่างๆเนี่ยก็ต่างจากโคเซตพอสมควรเลยทีเดียว สรุปนะครับใครที่มีโคเซตอยู่แล้วก็สามารถที่จะใช้โคเซตต่อได้เลยครับ แต่โนโฮเนี่ยก็จะยังมีความจำเป็นอยู่นะครับ เพราะว่าจะต้องเอาไปใช้ใน raid guild ครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยหากคุณไม่มีโคเซตและกำลังมองหาตัวทำ damage บอสระยะไกลอยู่โนโฮเนี่ยก็น่าจะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นในส่วนของไอเทมต่างๆ และตัวละครที่จะมา support โนโฮเพิ่มเติมนั้นก็จะต้องแน่นพอสมควรด้วยนะครับ ไม่เช่นนั้นเนี่ย damage ก็อาจจะแกว่งพอสมควรเลยทีเดียวละครับ ส่วนอีกหนึ่งตัวละครที่ผมจะเอามาเปรียบเทียบนะครับ ขอเป็นลูลี่ก็แล้วกันนะครับ จริงๆเนี่ยลูลี่ไม่ได้มี plan ที่จะเข้าในเร็วๆนี้นะครับ แต่ว่าในบรรดาตัวละครประเภทโจมตีพิสัยไกล ในระดับกรอบแดงที่เน้นทำ damage เป้าเดี่ยวเนี่ยมีค่อนข้างที่จะน้อยครับ และลูลี่เองเนี่ยก็เป็นหนึ่งในนั้นครับ โดยลูลี่นั้นนะครับเหมือนโคเซตในเวอร์ชัน downgrade ลงมานิดหน่อยครับ ความสามารถเนี่ยใกล้เคียงกันมากๆเลย แต่ว่าถ้าเทียบกับโนโฮแล้วนะครับลูลี่เนี่ยก็จะโดดเด่นกว่ามากๆนะครับในเรื่องของความเร็วในการโจมตีและ skill ต่างๆนะครับที่สามารถใช้งานได้อย่างรวดเร็วนะครับแถมยังสามารถที่จะเอาไปใช้ใน arena ได้อีกด้วยครับแต่ในส่วนของโนโฮนั้นก็จะโดดเด่นกว่าในเรื่องของ damage ในขณะที่มี buff ต่างๆอยู่นั่นเอง ซึ่งถ้าจัดทีมกับเซเลน่านะครับแล้วก็เชกรอบฟ้า ก็อาจจะทำให้มี buff ใช้งานตลอดไม่ขาดช่วงนะครับแต่ถ้าไม่มีเนี่ย damage ก็แกว่งพอสมควรเลย สรุปให้เลยนะครับก็คือทั้งโนโฮแล้วก็ลูลี่เนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นตัวละครที่ผู้เล่นจำเป็นที่จะต้องมีทั้งคู่ครับ เพราะว่าลูลี่เนี่ยเอาไว้ใช้ใน raid guild นะครับบอสมังกรขาว ส่วนโนโฮเนี่ยก็เอาไว้ใช้ใน raid guild เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเอาไว้ใช้ขัดบอสมังกรฟ้านั่นเอง แต่ในส่วนของการใช้งานด้านอื่นๆนะครับผมมองว่าลูลี่เนี่ยดูจะใช้งานง่ายกว่านะครับแล้วก็การเอาไปใช้งานในโหมดต่างๆเนี่ยก็น่าจะหลากหลายกว่าด้วยเช่นเดียวกันครับ เอาเป็นว่าอย่างนี้นะครับไม่ว่าโนโฮเนี่ยจะน่าสนใจหรือไม่ แต่เราเนี่ยก็ต้องมีโนโฮติด ไอ ดี เอาไว้อยู่ดีนะครับเพื่อที่จะได้เอาไปใช้ใน raid guild นั่นเอง แต่สำหรับใครนะครับที่กำลังมองหาความคุ้มค่ากรณีที่ได้โนโฮมาติด ไอ ดี เอาไว้แล้วนะครับและอยากจะเอาไปใช้งานในด้านอื่นๆ อย่างเช่นการเอาไปใช้สู้กับบอสในโหมดต่างๆนะครับก็สามารถที่จะเอาไปใช้งานได้ครับกรณีที่ไม่มีโคเซตนะ แต่ว่าของเนี่ยก็จะต้องแน่นพอสมควรเลย และการเอาตัวละครที่จะเอามาช่วย boost damage นะครับหรือว่าเอามาปิดจุดอ่อนของโนโฮเนี่ยก็ถือเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยทีเดียวละครับ และก่อนจะจากกันไปครับหากใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ รวมไปถึงคลิปอื่นๆที่อยู่ใน playlist ของ Seven Knights 2 ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ หรือว่าสมัคร Membership เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมได้นะครับ และสำหรับวันนี้ครับผม MarkBreaker ต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ